ล่าสุดเพจดังออกมาเคลื่อนไหวพญาคำผานโหวตวันสุดท้ายแล้วสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดซึ่งคาดว่าปีนี้ส่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรับรางวัล2ปีซ้อนเลยพนะพญาผานเป็นตาดีใจบ่แต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพอกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคนโกสุริโยบานทามิตะโกไปหนาโก้ไปหนาอย่างเดียวพี่น้อง
อ้าวอะไรยังไงล่าสุดพี่น้องมื้อนี้ FC แฟนคลับบ้านต่างๆเรียกว่าโอ้โหนั่งไม่ติดกันเลยทีเดียวพยคำผาน
ครับผม
หลังบ้านเรียกว่ามีการเทคะแนนกันแบบโอ้ฉ่ำๆเลยพยพาน
อืม
ล่าสุดพี่น้องทางด้านของเพจดังหมอลำสตอรี่เนาะเพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่โหวตวันสุดท้ายคาดส่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรับคมชัดลึกอวอร์ด2ปีซ้อนเรียกได้ว่าไกลเข้ามาเต็มที่สำหรับการประกาศผลรางวัลที่วัดคะแนนความนิยมของศิลปินสำหรับคมชัดลึกอวอร์ด
ครับ
2025 มือนี้โหวตเป็นมือสุดท้ายซึ่งในปีที่แล้วน้องอุ๋งอิ๋งคว้ารางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนเปิดเผย ผลคะแนนล่าสุดตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นนำอันดับที่1งานนี้แฟนเพลงต้องรีบเทคะแนนเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการโหวตคมชัดลึกอวอร์ด 2025 ในสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม KA3 มาสั่นเถาะอันนี้คือทางด้านของเพจดังหมอลำสตอรี่เพิ่นได้มีการ
ครับ
ออกมาเคลื่อนไหวคาดว่าปีนี้น่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง2ปีซ้อนหรือเปล่าจังสีแม่พยพาน
อ๋ออันนี้คือการคาดเดาเนาะพี่น้องเนาะก็คือเฮาบ่ได้ด้อยค่าศิลปินท่านอื่นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าจากการคาดเดาพี่น้อง
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ประกอบกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเฮานำมาผนวกกันแล้วก็วิเคราะห์ออกมาพี่น้องถ้าสมมุติว่าบ่เป็นคือเฮาเว้าก็ขอโทษขออภัยสำหรับ FC แฟนคลับของศิลปินท่านอื่นด้วยสำหรับทางด้านคมชัดลึกอวอร์ดพี่น้องออกมาเคลื่อนไหว มื้อนี้มื้อสุดท้ายปิดโหวตเที่ยงคืนเพิ่นว่า
ค่ะ
แล้วก็มี หกหลักแหกโค้งอีกแล้วหมายความว่าจังใด
เอาแหกโค้งแนวใดพยาพาน
จักแล้วยังว่าแต่ว่าสำหรับ
อ้าว
KA 3เนาะพี่น้องเนาะ สาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม ปีนี้มีเสื้อไผ่ว่าซั่นว่า
มีเซอร์ไพรส์
ครับทางด้านคมชัดลึกอวอร์ดพี่น้องออกมา เคลื่อนไหวว่า สาขา ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม สิมาขึ้นโชว์ วันที่ประกาศผลพร้อมอ้าวหมายความว่าจังใดมีเสื้อไผ่แน่นอนว่าซั่นว่า
อืมอืม
แล้วบัดที่นี้ผมก็เลยไปเบิ่งบัดที่นี้พี่น้องโอ้ย14 14 14ตอนนี้
ค่ะ
KA3 ผู้ใดอยู่อันดับที่1น้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
อันดับที่2ที่ขับเคี่ยวกันมาน้องไรอันกาดบัณฑิต
ค่ะ
อันดับที่3น้องยูริแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดที่นี่มันกับประจวบเหมาะบ่หรือจังใด วันที่14พฤษภาคมนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคิวว่าง คิวว่าง
อืม คิวว่างติ
น้องอุ๋งอิ๋งมาได้
อืม
มาได้พี่น้องแล้วทางด้านน้องไล่อันการประดิษฐ์มีงาน
อืม
เป็นคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตพี่น้อง อยู่ทางพุ่นละทางกรุงเทพพุ่นละ
อืม
4 โมงเย็นเป็นต้นไปเอาบัดที่นี่ข่อยก็เลยว่า
อืม
เอา
อ่ะ
หรือว่าจะมีอะไรเป็นนัยยะหรือเปล่าซันเดย์
หรือว่าบังเอิญคิวว่างพอดี อันนี้ก็บ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะแต่สิจังใดก็ตามล่าสุดทางด้านของคมชัดลึกอวอร์ดพยาพานมีการออกมาเผยสำหรับรูปของศิลปิน3ท่านพยาคำผาน
ครับ อืม อืม
ยังไง KA3 มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตรงกลางพี่น้องพี่ไรอันกาดบัณฑิตอยู่ด้านขวาแล้วก็น้องยูริโตเกียวมิวสิกอยู่ด้านซ้าย
อืม อ้าว
อ้าวแนวใด top three บ่
เพิ่นเฮ็ดรูปขึ้นมาเพิ่นมีนัยยะบ่ติ
อืม
ถ้าเป็นสแตนไหม
ค่ะ
คิดออกบ่สแตนรับเหรียญรางวัล
ค่ะ
ของแข่งกีฬา
อืม
ตรงกลางคือ
อันดับที่1
ด้านขวามือ
อันดับที่2
ด้านซ้ายมือ
อันดับที่3
นี่
หรือเปล่า
หรือเปล่า
หรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะมีนัยยะหรือเปล่าเนาะ
มีนัยยะหรือเปล่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าเขาไปเบิ่งบัดที่นี่
ค่ะ
หลังจากที่ทางด้านคมชัดลึกบ่ว่าสิลงอันใดไปก็ตามสำหรับ KA3 พี่น้องตอนนี้ ว่าเป็นเสียงเดียวกัน
อืม
น้องอุ้งอิงน้องอุ้งอิงคอยโหวตแล้วมีหน่อยคอยโหวตตามหน่อยมีหลายโหวตตามหลาย
ค่ะ ตามกำลังของแต่ละท่าน
บางคนบอกว่า โหวตไป500แต้มแล้วก็มี
โอ้โห
จังซี่แม่
บ่ธรรมดา
แล้ว แมนแล้วส่วนใหญ่โอ้โหน้องอุ้งอิงเยอะมาก
อืม
จังซี่แม่ก็มีน้องยูริน้องไลอันนี่เข้ามาแทรกเป็นจังหวะเป็นจังหวะแต่ว่ายังไงก็ประมาทไม่ได้นะ
อืม
แมนบอสำหรับ FC แฟนคลับนอนบ่ได้เด้
คมชัดลึกอวอร์ดนะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดที่ย้ำอีกรอบหนึ่งเพียงคำผ่านช่องทางการโหวตทั้งหมดมี5ช่องทางด้วยกันแม่นบ่
<laughs> หลัง ครับ
top three ช่องทาง LINE Shop วันนี้ KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมแล้วก็มีการโพสต์รูปนี่ล่ะน้องอุ๋งอิงน้องยูริแล้วก็พี่ไรอันเนาะพี่น้องเนาะมีหาช่องทางนำกันพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางเว็บไซต์ทางเว็บไซต์นี่ก็คือ
อืม
คิดเป็นสัดส่วน 10% ทาง Facebook นี่ก็เป็น
อืม
10% ทาง TikTok นี่ก็เป็นเท่าไรล่ะพยาพาน 10% ว่าซั่นเถาะ
อืม
แล้วก็ทาง SMS นี่เป็น 30% พี่น้องแล้วก็ทาง LINE Shop เป็น 40% รวมเป็น100 เต็มพยาผาน5ช่องทางด้วยกันพี่น้องวันนี้วันสุดท้ายแล้วแม่นบ่
อืม
ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อเนาะพี่น้องเนาะวันที่14พฤษภาคมถือว่าเป็นวันประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดว่าซั่นเถาะ KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมปีนี้จะเป็นของใครอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงสิได้รับรางวัล2ปีซ้อนหรือไม่เนาะพี่น้องเนาะขึ้นอยู่กับ FC แฟนคลับแล้วบาทที่นี่
อืม
แม่นบ่นับถอยหลังแล้ว
แต่ว่าเจ้าสังเกตบ่
สังเกตยังอีก
คมชัดลึกอวอร์ด
ค่ะ
มีจักสาขา
9 สาขา
9 สาขาแต่ว่าสำหรับการเคลื่อนไหว
ค่ะ
KA3 รู้สึกว่าทางเพจเพิ่นสิให้ สิว่าไงให้ความสำคัญ
ค่ะ
เยอะมากนะ เพราะว่าตั้งแต่เช้ามานี่พี่น้อง โพสต์อันใดก็ตามสิมีตั้งแต่สาขา KA3 นี่เยอะที่สุด ซั้นเด้ข่อยเลยว่า หรือยังไง เพราะว่าหยังฮู้บ่ เพราะว่าสาขา KA3 มี FC แฟนคลับร่วมโหวต ข่อยว่าต้องหลายที่สุดล่ะ อันนี้ก็สิเป็น สิว่าไง มีผลเด้ มีผลกับไอ้นี่เนาะ เพราะว่าหลายๆ ช่องทางที่เฮาเว้ามาพี่น้อง มันก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น บางอันก็ฟรีก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าบางอันก็มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
บัดที่นี่รู้สึกว่าตามที่เฮาเบิ่งมาตลอดนี่ คมชัดลึกนี่ คะแนนของ KA3 นี่หลายเด้ แม่นบ่ครับ อันนี้เฮาก็ต้องจับตากันเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องรอจับตาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ปีนี้จะได้รับรางวัลเป็นปีที่ 2 หรือเปล่า ว่าซั่นเถาะ
แชมป์เก่าสิรักษาแชมป์ไว้ได้บ่
ค่ะ
หรือแชมป์จะเป็นของศิลปินหน้าใหม่ขึ้นมา หรือแชมป์ก็ยังเป็นแชมป์อีกสมัยต่อไปบ่ เอา ต้องรอลุ้นเนาะพี่น้อง แต่ว่า
ก็ตาม พยาผาน ตอนนี้เรียกว่า FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ บ้านฮักต่างๆ นี่ล่ะ เรียกว่าตอนนี้บ่ได้นั่งแล้วพยาผาน นั่งบ่ได้แล้วว่าซั่นเถาะ ลุกอย่างเดียว รุกอย่างเดียวว่าซั่นเถาะ ตอนนี้เห็นหลายๆ ท่านมีการออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะ ทางเฟซบุ๊กของเจ้าของก็ดี หรือในกลุ่มบ้านฮักต่างๆ ก็ดี ถอยบ่ได้
ถอยบ่ได้
แม่นบ่ ถอยบ่ได้
จนกว่าสิฮอดเที่ยงคืน
จนกว่าสิฮอดเที่ยงคืน
แม่น อ่ะ
นับถอยหลัง
จั่งซั่นตัว บัดทีนี้
ค่ะ
ฮักไผ เชียร์ไผก็เข้าไปโหวตเอาเด้อพี่น้องเด้อ บัดนั้นบัดสิว่า ลูกข่อยคือบ่ได้ ผู้นั้นคือบ่ได้ ผู้นี้คือบ่ได้ แต่ว่ายังไงก็ตามพี่น้อง ไผสิได้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งละ แต่ว่าศิลปินที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมด คือศิลปินที่ว่ากันว่ามีผลงานโดดเด่น
ค่ะ
มีความสามารถทุกคนนั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็คือแล้วแต่ FC ของใครจะเยอะ FC ไผสิน้อยก็ว่ากันไป แต่ว่าความสามารถไม่ต้องถามถึงเก่งทุกคน
ค่ะ
อ่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิจากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ก็ขอให้ศิลปินที่เจ้าของหวังเนาะพี่น้องเนาะ ได้รางวัลตามที่ทุกคนใฝ่ฝันนั่นล่ะไป อ่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ